ใช่เหรอยังเจนะโพสต์ด่าอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ไหนอะ
ตั้งแต่วันแรกอะวิ่งเขามายิงที่บ้านอะ วิ่งขึ้นร้องวิ่งร้องขึ้นมา
อุ้ย
ให้ช่วย
อุ้ย
อืมอันอันนี้อันนี้เรื่องจริง
กูนี่ต้องโทรไปคุยโทรไปเคลียร์แล้วเจอรุ่นใหญ่ด้วยเจอรุ่นใหญ่ที่สุดในพัทยาเลยที่สุดในภาคตะวันออกเลย โอ้พาไปเคลียร์ พาไปขอโทษ แต่วันแรกยังไม่ได้รู้จักกันเลยนะเอาจริงๆจะบอกให้นะว่า ตัวเจอะยังไม่ได้เข้าครอบครัวพวกผมนะ อย่างมีแชทบอกหมดเลยว่าว่า พี่ต้องพิสูจน์ให้พี่พี่ต้องให้เราพิสูจน์ตัวเองแต่ว่าก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่กูก็กูก็เคยบอกว่าเวลาจะคุยกับผู้ใหญ่อะไรอะคิดดีๆก่อนพูด
โอ้ผมมีแต่ เออนั่นแหละถ้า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 ให้ดูแชทมันมีทุกอย่างเลย อยากให้น้องมาได้ดีจริงๆตอนแรก พยายามพาไปเชื่อมกับโอม ให้ไปทำเพลงด้วย
อืม แล้วพวกน้องน้องโอมอะสลันอะ
เออก็ น้องมันก็จริงๆน้องมันก็ไม่ได้นี่หรอกแต่น้องมันก็เออเห็นว่า เจมันน่าจะปรับเปลี่ยนตัวได้อะไรเงี้ยก็
โอ้น้อยนะไอ้เหี้ยทุกคนแบบมีโอกาสแบบเนี้ยโคตรน้อยเลยเอาบอกตรงๆเอาเอาเอาถามดิว่าจริงไหม จริงนะ ผมบอกเลย
แล้วน้องก็มีเงินเดือนนะน้องมีเงินเดือนน้องมีเงินเดือน มีเงินเดือนจากตัว จี ที เอ แต่ว่าน้องไม่เอาไม่ทำไม่ทำต่อเพราะว่าไม่ใช่แนวทาง ไม่ใช่แนวทางของน้องน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ แล้วก็คนดูน้อยด้วย จริงไม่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 มีใครกล้าจ้างน้องมาขนาดนั้นหรอกคนดูน้อยมาก แล้วทำงานเดือนหนึ่ง stream อยู่ไม่กี่วัน
ยังเจอีกแล้ว
เอาจริงผมแทบจะไม่ได้ทะเลาะกับน้องเลยนะ
ยังเจอีกแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่า มัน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 คือเรื่องเกิดที่น้องไม่ได้ออกคลิปเนี่ยแหละแต่มันมีเหตุและผลของมัน
พี่ตีเล่นแอร์ไหมพี่
ว่าทำไมถึงไม่ออกคลิป
เฮ้ย
เพราะว่าเข้ากับคนที่บ้านไม่ได้ เพราะว่ามีปัญหา
ไม่เอ้ยไม่เล่นหรอกไม่ต้องเล่นหรอก
เรื่องที่มันเคยออกสื่อไปหลายๆปัจจัย
สู้ไม่ได้
นี่คือความเป็นจริงทั้งหมด ทุกอย่างมีแชทหมดจริงๆผมทำคลิปไปแล้วด้วยนะคลิปห้าสิบนาทีเลยแต่ว่า ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ไม่ได้ลงทำเสร็จแล้วด้วยทุกอย่างเสร็จหมดแล้วด้วย แต่ว่าคิดอยู่คิดคิดอยู่ว่าควรจะลงดีไหม ทำเสร็จหมดแล้วด้วยเสร็จมานานแล้ว
แชทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชทแท็ก TikTok ยังเจให้หน่อยได้ปะหมายถึงว่าที่เขาที่เขาที่เขาพูดอะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมไม่อยากลงเพราะว่าผมไม่อยาก ไปทำลายอนาคตน้องมัน
แท็ก TikTok ยังเจพี่หน่อยใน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  TikTok พี่อะ เอาไปอยู่ต้นน้ำหอจกได้ไหมโอ้ไว้ก่อนเลยครับ ต้นน้ำอยู่คนเดียวพอแล้ว
เด้งเต็มอะตอนเนี้ย
มันโพสต์ด่าว่าอะไรล่ะ มันหลุดแล้วมันตบมันตบเม็ดอ่ะ
ประมาณนั้นแหละคนดูก็ไม่ต้องไม่ต้องมันมันมันไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องทักมาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็น่าจะโพสต์ไปเรื่อยอะเดี๋ยวน่าจะไปมั่วไปซั่วไปตะไปนั่นแล้วก็ เอาเลยพวกผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว จะจะทำอะไรก็เชิญ
เออแต่คนคอมเมนต์แม่งด่าเยอะทุกอะไรอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวก็มาอีกเพราะผมผมคุยกับตาไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆแหละเดี๋ยวจะมาเรื่อยเดี๋ยวเรื่องโม้ไปเรื่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวไปมั่วไปหมดคอยดู พูดไม่เป็น ไปมั่วไปหมดอะ
โดเนทมาสิบบาท ผมมาทำงานเวียดนามได้แฟนเป็นคนเวียดนาม แต่ที่ไทยผมมีอยู่แล้วแบบนี้
แต่เย็นไม่ต้องไปนี่หรอกครับคนดูปล่อยไปเลยปล่อยไปเถอะครับ
ตามหลักการที่พี่เล่น
ปล่อยไปเถอะ
ห้า เอ็ม มีคนหนึ่งเซิร์ฟนี้ พอไปเล่นเรดเอ็มก็มีอีกคนแบบนี้ถือว่าผมชั่วไหมครับ
ให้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 ตามที่คุยเลย ตามที่คุยกันไว้เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ
ก็ทำไงได้สาวเวียดนามเด็ดจริง
ด้วยตัวตัวเจอ่ะผมไม่ได้รู้จักกับน้องเป็นการส่วนตัวเลยนะไม่รู้จักไม่เคยรู้จักเลย เริ่มต้นมันคือมันคือจากมาลีที่อยากปั้นเด็กคนหนึ่ง
จังไรจริง
แล้วตาเป็นคนคุยกับคนไม่เป็น อ่ะก็ ผมก็เลยคุย แล้วซึ่งผมก็เห็นในศักยภาพในตัวมันมันก็ ก็มันก็มันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ที่คิดว่าไปไกลอ่ะอ่ะ
ตอนแรกอ่ะ
ก็เลยคุยกัน
อ่าตอนแรกทรงมันเหมือนมันมันรู้เรื่องนะมันคุยแบบกับผู้ใหญ่แบบรู้เรื่องแต่ไปมาปุ๊บแบบ
ก็เลยคุยกัน
มันเหมือนไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่าเอ้ยคุยดีๆนะวางตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผมพยายามสอนถ้าถ้าผมเอาแชทให้ดูผมพยายามสอน โอ้ยเยอะมากแล้วสอนแบบดีมากผมไม่เคยสอนน้องผม ขนาดนี้เลย เอาจริงก็ไม่ได้โกรธน้องมันนะก็ก็ยังเป็นยังเป็นห่วงน้องมันอยู่พูดตรงต่อให้น้องมันจะไปโพสอะไรหรือว่าอะไรก็ก็ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่ ยังเป็นห่วงน้องมันอยู่เพราะว่าผมไม่ได้ถือสากับคนที่ ที่แบบเป็นเด็กน้อยอยู่แล้วอะผมผมผมไม่ได้ถือสาอยู่แล้ว ประมาณนั้น ก็แค่ไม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 ่ต้องทักหาผมแล้ว ก็เดี๋ยวมันน่าจะน้องจะมีอะไรอีกก็ ให้น้องพูดไปเลย ในอันนี้คือในมุมของผม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
มาแล้วครับอยู่ไหนครับโอเคเพื่อนเดี๋ยวเล่นเกมก่อนครับ
โอเคเพื่อน
พี่ตอนได้ยินไหม พูดหน่อยพูดใหม่หน่อยไม่ได้ยิน
อยู่ไหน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 
แอนมา
ข้างมาลีคิงร้อยครับนี่มาแล้วตัวแหลมมาเลยนี่
ไม่อะไรเลยน่าจะ
นี่พี่เด่นนี่
อ้าว
เราน่าจะ
ตัวแหลมมาเลยนี่
เข้าใจละ
อะไรอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างมาลีคิงร้อยครับนี่
เออใจเย็นคนดูเหมือนที่พี่เอกบอกอะ
ครับอยู่ไหน
เอ้ยข้างมาลีฮะอิงเหรอเอ้ยขอบคุณครับลุงแม็คขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
รีเบิร์สนี่ทุกอื้อหือ
พี่ตอนอยู่ไหน
กำลังไปกำลังไปแลนด์มาร์ค
ไปเจอกันแลนด์มา
ไอ้เหี้ยแม่งด่าคน
คบกันได้อยู่แค่นี้แหละเราอะพวกเราอะ
เนี่ย
ไปดูดิทีเจโรเบิร์ตในเฟซเหรอ ทีเจ
ลุงสวัสดีครับ
คนนี้เหรอผู้ติดตามสามหมื่นยังเจมาแล้ว ไม่เห็นมีโพสอะไรเลย
มันโพสต์แบบมั่วซั่วแล้วก็ลบอะโพสต์แล้วลบโพสต์แล้วลบโพสต์อะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้ไอ้เหี้ยผมแบบ
จะได้เอาสะสมไว้แลกไอ้นี่
มันฉุนชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เก็บสะสมไว้ชิงโชค
ยังเจแม่งแข็งจัดโดนกดทุกทางแต่ไม่ลงใจกูแม่งแข็งสัตว์กูคงจะไม่บวชคงไม่ปลง
มันมันต้องการอะไรจากเพื่อนผม
What?
ล่าสุดเห็นน้องมันไปกับพวกฝรั่งอะ
ไหนฮะไอ้คิงเมา happy และอารมณ์ดีแพมบอกรักกูจะให้เงินเดือนห้าแสนไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่มีหรอกไอ้เหี้ยห้าหก
ถึงเวลา
อ๋อ
แสนทำงานกันไหนได้ห้าหกแสนเงินนะเว้ยไอ้เหี้ยขนาดตัวผมมันยังไม่ถึงเลยครับ
ถึงเวลาจริงหาข้ออ้างมาทุกอย่างว่า
ไปไหนมา
ทำไมไม่จ่ายกูนั่นนี่มึงพลิกลิ้นก็คือพลิกลิ้นดิคิง
ก็รอเราไง
เหมือนคิดถึงจังเลย
ยอมรับบ้าง เด็ก
เมียใครอะ
ติ่งมึง
เฮีย
น่าจะเอ
เด็ก
รักนะครับ
แซ
ยังเจทีเจโรบิทตัวจริงโดเนทมาสิบบาท
เฮ้ยขอบคุณครับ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 
เอแซ
ตีกับ
อัน
ขำไร
เขาทำไมอะ
นี้มัน
ตี๋ เดี๋ยวก่อนกำลังแต่งเพลงชื่อ
ตีกันเรื่องอะไรอะ
ไม่รู้จะชับหรือว่าอะไร
ต้นน้ำอยู่ทักเฟซไปไม่ตอบนะ
อุ้ย
จะขอ
ใช่เหรอ
นี่ไปยัง
ไปอยู่บ้านครอบครัวต้นน้ำ
ไป
อยากเล่นกับแม็กอะ
สรุปจะเล่นแอดดับไหม
เดี๋ยวไม่ตอบสะดุ้งแน่แกงกดแกง
ๆโอ้โหไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรง
ติ่งเด็กๆเขาเชื่อมึงเพราะมึงวางทรงผู้ใหญ่ไงความจริงตอนเมาแม่งเพ้อเจ้อชิบหายเงินเดือนห้าแสนคุยอะไร
ผมอยากแบบไปคุยกับเพื่อนผมแล้วมันมันเกิน
นี่มัน
รั่ว
ไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
กวางขาวอยู่กลางเขา ไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไอ้คิงมันกินแฮปปี้วอเตอร์ทุกวันตรวจเยี่ยวขึ้นทุกแถบสาบานเลย
ใจผมไม่อยู่กับตัวเลยใจผมอยากมาลองไปคุยกับเพื่อนผมนะ
ถ้าไม่ขึ้นให้
เพื่อนผมก็น่าจะฉุนเหมือนกันอะ
จะตัดหัวโล้นแบบไอ้คิงแล้วมันและให้มันตบอะไรวะ
เอาจริง
ไม่เล่นในดับเหรอเสียงอะไร
มันเป็นอะไรของมันวะนี่
รถแท็กด่าพี่คิงใหญ่เห็นแล้วครับ
พี่ตอด
เนี่ยเห็นไหมครับเขาเรื่องผมแบบครับว่าไงครับ
ไม่เล่นในดับเหรอครับ
ไม่ได้เล่นครับไม่ยังไม่ได้เล่น
อะไรของมันวะน้องมันอะ
อันนี้มันเป็นไฟตรงบัมรถใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยผมไม่หนีหรอกผมจะหนีทำไมผมมาเกือบทุกวัน
หรือว่าไม่บัม
ไอ้เหี้ยมันแบบ
เฮียไม่อนุมัติโพสต์ผมหน่อยครับ
อะไรนะว่าไงนะ
อันนี้มันเป็นไฟบัมรถหรือว่ายังไงไม่บัมใช่ไหม
ใช่ครับไฟบัม
เซฟ บัตรอุดรพาบักเจไปบำบัดเขา
บัมแล้วยิงบนรถได้ไหม
ยิงบนรถไม่ได้ไม่ได้เลย
บอกอ่ะ
อ๋อก็คือบัมจนไอ้นี่แล้วก็ยังไงอ่ะก็คือลงถูกไหมแล้วก็ตีใช่ไหม
เออ
ใช่ครับใช่มึงดูดิ
อ๋อไม่ใช่แบบว่า
มึงจะให้กูอนุมัติแล้วมึงดูสภาพมึงเอากูมาทำอย่างเงี้ยนะไอ้เหี้ยแล้วผู้หญิงเขามาดูกูไอ้เหี้ยเนี่ยอนุมัติอะไรอ่ะรูปก็เอาไปแต่ง
ลงรถแล้วรอตีเลย อุ้ยเอ้า มือดับปะ
อนุสาวรีย์ มึงไหวเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย มึงให้กูเอาไปลงอะไรก่อน ไอ้เหี้ยทุกวันนี้สาวในเกมแม่งจะไม่ไม่นี่กูอยู่แล้วไอ้เหี้ย ดูแต่ละอย่างนี่เหรอบอกรักพี่บอกรักพี่เอากูไปเป็นอนุสาวรีย์
อันเนี้ยลั่นจริงเว้ยชัด อันเนี้ย
โอ้กูจะรั่วเว้ยบอกรักกูไอ้สัตว์
อันเนี้ยลั่นจริงเว้ย คือแบบมาอยู่บ้านเขานะแต่อันนี้คือแบบ เข้าไอ้เหี้ย คือยังเจน้องมึง เกิดมาเกิดมาให้แม่เจ็บ <laughs> ป่วยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> มีโพสอะไรอีกปะ คลิปใหม่ลงแล้วนะครับลองเป็นยูทูบเบอร์วันหนึ่ง
ชาวลืม
ชาวชาวอะไรด้วยชาวอะไรด้วย
ชาวชาวอะไรชาวอะไร
ชาวจีจี
อืมไม่พูดเยอะเอาเป็นว่า วันนี้ผมมากับน้องรักผมไม่พูดเยอะน้องฟิวนะ
ไม่ใช่
น้องฟิวนะ
เอาวันนี้ทำอะไรวันนี้อะไรทำอะไร
มา วันนี้ก็คือต้นเหตุก็คือว่าคือตื่นแต่เช้าไงฟิววันนี้ตื่นวันนี้ตื่นมาตักบาตรใช่ป่ะ
ตัว
อ่ะวันวันนี้ตื่นมาตักบาตรปุ๊บ ตื่นมาตักบาตรปุ๊บตอน หกโมงเจ็ดโมง เจ็ดโมงปุ๊บแล้วกูก็กลับมาอาบน้ำปุ๊บคราวนี้เบื่อไง
หกโมงเจ็ดมึง
อืม
คราวนี้เบื่อไงไม่มีอะไรทำไงก็แบบเอาไปหาแซะสักหน่อยดีกว่าว่า
ชัวร์
เงินเงินมันเหลือไงไม่ใช่อะไรแบบว่าแต่เอาไม่ไม่ไม่อยู่บ้านมีนะไม่อยู่บ้านตัวเป็นหมื่น interface ตัวเป็นหมื่นนะ
อ่า
แต่แบบขอแบบเอาเอาเอาเงินไปผ่านเล่นหน่อยดีกว่าเนาะ
ชัวร์
เออไปไปสตูอ่ะค่าค่าสตูแบบค่าสตูแบบว่าโอ้วันละสี่พันสามสี่พันสี่อ่ะ
หลายอ่ะ
หลายอ่ะก็ก็เอาเงินไปผ่านอ่ะ <laughs> มามาแนวอวดเลยได้เยอะเลยต้นคลิปเลยตัดอันนี้ล้อเล่นนะก็คือจะไปอัดเพลงนั่นแหละเอาง่ายๆคือจะไปอัดเพลง
ไปของไปไป
เออไปปล่อยของปล่อยของไหนไม่ได้ปล่อยมานานแล้วโอ้ ให้ปล่อยของมันคือ เห็นเป็นยูทูบเบอร์ไหนไม่ได้เลยโอ้ลืมมาหมดแล้วเป็นแรปเปอร์ ไม่ก็คือไม่ไม่ได้วันนี้ไม่ได้จะมาอัดเพลงอย่างเดียว ไม่ได้จะไปแบบโชว์บรรยากาศในสตูอย่างเดียว ก็คือจะแบบว่า ก็คือตามสายลมอ่ะ ก็คือ
ถ่าย vlog ด้วยถ่ายอะไรด้วย
ใช่หลังหลังจบสตูหลังจบ session ก็คืออัดเพลงเสร็จ ถ้าผมกับพี่ฮาร์ปแบบว่า ถ้าแบบว่าถ้าไหลต่อก็ก็ไหลต่อก็ตามนั้นแหละแต่ถ้าพวกผมแบบว่าหมด feel ก็ก็ดูแค่นั้นแหละ แต่ผมมั่นใจว่าคลิปนี้น่าจะยาวแน่นอน โอเค
โอเค
เดี๋ยวเรา
เย็ด
เดี๋ยวเราไป เจอกันสตูเลยดีกว่าเพราะว่านัดนัดเขาไว้บ่ายสองตอนนี้เท่าไหร่ละตอนนี้กี่โมงละ
บ่ายโมงยี่สิบ
อ่าบ่ายโมงยี่สิบนะ บางคนยังไม่ตื่นเลยนะ
ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นยัง
ตื่นยัง
บางคนยังไม่ตื่นเลยนะ
เออ
เฮ้ย
ตื่นตื่นเช้าบ้าง
บางคนยังไม่ตื่นพวกกูเชี่ยลุกมาอาบน้ำไปลุยกันแล้วอ่ะพวกมึงยังซุยกันอยู่บนเตียงอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่หยอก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 เจอกันเจอกันเจอกัน
เฮ้ยเราฝนจะตกแล้วได้ปะหมุนขวาใช่ปะ
เออหมุนไปทางขวาหมุนไปทางขวา
อืม
วัดแค่อันที่แบบ มันยังไม่แบบว่ามันมันยังไม่ค่อยแบบเป็นเส้นอ่ะ
อ่าได้
ที่มันคลายออกอ่ะ เพราะว่าบางบางเส้นมันก็ยังไม่คลายไง
ครับ คุณบาเจครับ วันนี้คุณจะกินอะไรดีครับ
ยังวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ มาเดี๋ยวเราดูเมนูกันก่อน พี่ฮะพี่พี่ฮะก็ยังไม่ไม่กินข้าวจ้ะ
ยัง
มาดูเมนูพี่อยากพี่อยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงเลย
เอ้ย
กะเพรา
กะเพรากะเพราอะไรหมูสับอ่ะ
ใช่
กะเพราหมูสับ
ไข่ดาว
เอ้ย
กะเพราหมูสับไข่ดาวงั้นผมเอาเหมือนเดิมแล้วกันเอาไอ้รอบก่อนกูกินอะไรนะฟิวไอ้พะแนงวะ
ชัวร์
เออ
ชัวร์
พะพะแนงหมูอ่ะ
ใช่
พะแนงหมูพะแนงหมูแล้วก็แล้วก็กะเพราไข่ดาวโอเค เดี๋ยวไปไปสั่งพี่เอาก่อนมามามา
เอาพะแนงหมู
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายตอนนี้
ถ่ายอยู่ในพี่
มันจะบอกว่ากะเพราไม่มี
เอากะเพราไม่มี
กะเพราไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียวๆเลย
มีอะไรบ้างพี่
นี่ค่ะนี่เนี่ย
พะพะแนงมีไหมพี่
พะแนงมีใช่ไหมพี่เอ็กซ์พะแนงหมู
มีใช่ไหมพี่
มีค่ะ
พี่ครับมีพวกแบบซอยจุไหมพี่พี่ผมอยากกิน
<laughs> มาซอยจุ้เฉย
อะไรครับ
ไก่ผัดพริกแห้งไก่ต้มยำผัดพริกแห้งนี่อร่อย
ได้ได้อันนี้ครับ
พี่พี่เอาอะไรนะ
ไก่ผัดต้มยำพริกแห้ง
ไก่ผัดต้มยำเท่าไหร่นะพี่
นี่ค่ะร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบแล้ว อันนี้ร้อยยี่สิบแล้วของผมเท่าไหร่นะพี่พะแนง
นี่ค่ะร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สองร้อยสี่สิบครับพี่
ใช่
โอเคครับ
น้ำเปล่า
ผมให้ให้ผมโอนจ่ายเลยวะเนี่ยหรือว่ารอมาจ่ายทีเดียวพร้อมค่า
ทีเดียวก็ได้
โอเคพี่
น้ำเปล่าเลยครับ
ได้ค่ะ
อ่าก็บอกผมก่อน
จัดไปครับ
ก็เดี๋ยว
ได้กิน
ข้าวกินอะไรก่อน
ผมผมกินพะแนงพี่พี่ฮากินไอ้กินอะไรนะพี่
ไออะไรนะไก่ต้มยำแห้ง
ไก่ต้มยำผัดแห้งตามนั้น เดี๋ยวรอรอได้ข้าว แล้วเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวขึ้นไปลุยเลยพวกผมลุยเลยพวกผมไม่ซุยเลยเข้าใจปะ
ได้ครับ
ตื่นตื่นมาแล้วลุยเลยตามนั้นแหละเออ
ได้ครับ
ขึ้นขึ้นไปอัดเพลงเลย
ครับผม
นี่นะครับวัยรุ่นข้าวมาเสิร์ฟแล้วนะทั้งของพี่ฮาทั้งของผมนะเสิร์ฟในสตูเลยนะไม่ได้พูดเล่นนะ
แซ่บๆอ่ะแซ่บๆ
ครับผม
ไม่ได้พูดเล่นนะสวัสดีครับพี่การพี่
ครับผม
อันนี้ engineer ผมนะครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คงเคยเห็นพี่การแล้ว โอ้พี่พี่ฮาหน้าใสจังอะ
หน้าใสจริงไม่ต้องทิ้งทิ้งช่องช่องทางเปล่าเผื่อมีคนมาติดต่อทิ้งช่องทางเปล่า
กู๊ดซาวสตูดิโอไม่พูดเยอะ
สตูดิโอนะครับผม
อ่ะแล้วก็ไอจีเดี๋ยวไอไอจีพี่เขาเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้
ไอจี
ก็พี่อยากดูว่าทำไมกูผิดอะไรกูไม่ได้ว่าอะไรน้องมันเลยกูอยากดู
ทั้งไอจีพี่การทั้งไอจีร้านเลยเดี๋ยว
โดเนทมาสิบ
เดี๋ยวให้คนเดี๋ยวให้คนตัดต่อจัดการ
บาท จำลองเหตุการณ์สัมภาษณ์ยังเจสิบปีข้างหน้า ก็ตอนนั้นยอมรับว่ายังเด็กครับ
ครับผม
เลยทำอะไรไปไม่คิด ถ้าย้อนเวลาไปได้จะปรับปรุงครับ ตอนนี้ผมก็ขอโอกาสครั้งที่ สองพันแปดสิบ ครับ ผมจะปรับตัวคือผมลุยเลยอะไม่ซุยอะ
แต่ว่าแต่ผมขอกินพะแนงก่อนนะแป๊บนึงเออ
ลองหน่อย
เก็บบล็อกหน่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมอันนี้เมนูอะไรนะเมนูอะไรนะวันเนี้ย
พะแนงหมูเข้าใจปะไม่ไม่คือคือที่ต้องถ่ายตอนกินนี่เพราะว่าเพราะว่าอะไร
เพราะ
เพราะพวกมึงคิดว่า
ทำไม
กูสั่งมาโชว์เฉยๆไง กูไม่กินไง
ทำไมอ่ะ
กินข้าวบ้านข้างบ้านสงสัย
เออ
อันคำคำเนี้ยคือไม่เกินจริง คือคือมันถึงขั้นที่ว่ากูต้องแบบว่าถ่ายแบบว่าตอนกูกินข้าวมาโชว์พวกมึงละจริงๆไม่งั้นพวกมึงไม่เชื่อกูกินข้าวกูกินจริง
เดี๋ยวคนรู้ไม่หาว่าแดกระยาเดี๋ยวกระเพาะพี่กูรั่วไหม
ๆ ใช่มัน
เออ
ข้าวอยู่
แดกแต่ยาไม่แดกข้าวอีกไม่นานกระเพาะกูอาจรั่วเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ทำเป็นเล่นไป
เออ
อ่าเนี่ยพี่ฮะพี่ฮะ
โอ้ กินจริง
เป็นไงบ้างพี่ชายอร่อยไหมอันนี้เมนูอะไรเมนูอะไรเนี้ย
อ่าไก่ผัดพริกแห้งต้มย
อ่าแล้วก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอพี่ผมกินเสร็จเดี๋ยวอัดอัดเพลงเลยใช่ไหม
ไม่พูดเยอะกินเสร็จอัดเลย
เออไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
เออ
อ่าอ่าแย่อ่าอ่า
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึงเออเออ
อ่า
อย่าให้กูต้องล่าเอ้ยกูเรียกว่าอะไรฟิลอย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดู
ไม่ถึงยังไม่ถึงฤดูกาลแต่ว่าเมียมึงตั้งไข่
เออ อย่าให้กูต้องล่า ยังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่
เออ
ไอ้เดี๋ยวลองลอง
Damn bro
เอาพี่
Damn
อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงไอ้เหี้ยเอาไง
มันถ้าคำมันยาวเกินนะ
เออไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
มันได้อยู่มันได้อยู่แต่ว่าเมื่อกี้กูแบบไอ้นี่สับสนนิดนึง
ครับผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืมอืมอืม ของยังไม่ถึงนะ เอ้ย
อะไรก็ไหม เราเนี่ยจริงเราเนี่ยจริงอะ
<laughs> โอเคโอเคเอาใหม่ใหม่ใหม่วันนี้ครับขอใหม่
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึงเออเออเมียมึงตั้งไข่
อ่ะ <laughs>
เฮียอะไรวะเนี่ย
เอาใหม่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 
นั่งขำเนื้อเพลงตัวเองเฮีย
เออเออเออ
เอาไว้เอาไว้จริงจังละจริงจังละมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดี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 มามา มาเอ้ย
อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่เฮ้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้พี่
เออ เฮ้ยเอาอะไรอีกอ่ะก็ได้แล้วนี่
อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่
ฮะฮะ เอ๊ะ
มันก็ลงอยู่นะ
เดม มันมันเอ๊ะมันลงมันมันเกินไหมวะ
ลงป่าวะพี่ เอาไหมเอาไหมผมขออีกทีผมขออีกที
มันเกินมันเกินไปหน่อยอ่ะ
เอาฟังก่อนได้ฟังก่อนได้
อืม
มาวัยรุ่น อ่ะเสร็จละ
เอา จบแล้วเหรอ
เดี๋ยว spoil ให้ฟังแค่ spoil สักนิดเดียวพอนะพี่ spoil ก็แบบว่าถึงไอ้
เบิร์ด
เออแค่เออถึงถึงแค่นี้ก็ได้พี่โอเคโอเค
เอ้ย
มา
มึงไปว่าน้องมันเยอะอ่ะมึงรอดูแล้วกัน
ชอบสลิกนะเว้ย beat นี้สลิกทำนะ
มึงรอดูแล้วกัน ว่าลามกูโฟขนาดไหนอ่ะเอ้ย
เอ้ย เอ้ย ใส่หมวก New Era เพื่อบอกพวกมึงว่านี่คือ season ใหม่อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่มึงต้องไกลต้องปีนเพราะทางขึ้นมามันไม่มีบันไดต้องเครียดไม่ต้องสีแค่ตามฉันมาขอแค่เธอมั่นใจ
เอ้ย
มั่นใจขอแค่เธอเชื่อมันเพราะฉันนั้นตั้งใจตั้งใจหลายๆที่ให้ฉันต้องลั่นไก
ตั้งใจ ปุ้งปุ้งปุ้ง
จะปล่อยให้ยาเสพติดมันนำทางฉันไป ขอร้องรีบมาทีตรงนี้ฉันไม่ไหว
คณะแพทย์ศิริราช โดเนทมาสิบบาท
ตะประตะปะตะปะกะ
อันนี้ผมเป็นอาจารย์หมอที่ศิริราชนะครับ
spoil แค่นั้นพอ
คลิปนี้ดูได้
โหดจัด
ก็
ที่ไหนครับ
พวก
ผมจะเอาไปให้นักศึกษาดูเป็นกรณี
นั่นแหละวัยรุ่น
W นะครับ
ถ้า
ศึกษา
ชัด
อยากฟัง
ของอาการหลอนสารเสพติด
W ให้เพลงนี้นะครับเดือดจะเดือดจัด
โดยมีพฤติกรรมย้ำคิดย้ำทำครับ
เดือดจัด
ก็ ปล่อยดีไหมว่าฟิลเพลงนี้
ฉันต้องปล่อยแล้วล่ะ
ฉันรอกันเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวเราติดตามผลงานดีกว่า
โอ้ยปล่อยเถอะน้องต้องปล่อยเถอะ
เอางี้ไว้รอแบบว่า รอเดี๋ยวรอตอนทำอัลบั้มใหญ่รอว่าค่อยดูว่าแบบว่าเอาใส่อัลบั้มไหมเนาะ
โอ้
โอ้
แต่ว่าถ้า
ไม่เอาปล่อยเลยอยากฟัง
รอเราดูคอมเมนต์แล้วกันเนาะ
อืมเราดูคอมเมนต์กัน
อ่าถ้าถ้าถ้าคอมเมนต์อยากฟังก็ปล่อยกันถ้าไม่อยากฟังก็ทิ้งทิ้งมันไป
เออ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  เออเอา
แดกไม่ได้ก็ทิ้งไป
เอา
ไม่เกี่ยวนั่นแหละโอเค
เป็นไงเพลงเป็นไง
อ่าฮะ
มันพูดเยอะ
เอา
เช็คดิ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 
ฮะ เอา เอา
เช็ครีบอ
เอา
จริงเหรอ
พูดหน่อยดิ
รองเท้าอะไรรองเท้าอะไร
เอา
วันนี้วันนี้มากับรองเท้าอะไร
ไม่ต้องพูด
ทำไมอ่ะ
คือผมไม่ต้องพูดไง
ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะ พอแท็กไม่ได้แก่ไง
<laughs>
คือไม่ไม่ต้องพูดไงอ่านอ่านเองแล้วกัน
<laughs> เออเออเออ
ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้ไง
เออ
รู้แค่ว่าจอแดนสามรู้แค่จอจอแดนสามแค่นั้นไง
อืม อย่าให้กูต้องล่าเพราะ
คือ
เข็มขัดอ่ะเข็มขัด
ยังไม่ถึงเวลา
เออสร้อย
เข็มขัด
เมียมึงตั้งไข่อย่าให้กูต้องบ้า
เข็มขัดฟังได้นะคนดูเข็มขัดฟังได้
เข็มขัดก็
ถ้าไปนาเกินมากั้งไป
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ก็คือไม่ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะไงว่าแบบ
กูร้องได้แล้วอะตอนนี้กูร้องได้อะกูแฟนคลับอะ
ว่าแบบแบรนด์อะไรว่าแบบ ใช่ป่ะพี่โอ
โอนเซตหน้าครับ
เออ
คือมันแบบ
ดิสามสี่เดือนครับ
คนมันรู้
ขอบคุณครับเจริญสุขเจริญสุขครับไอ้ว่ากันอยู่กันรถมวยตอนนะครับขอบคุณมากครับให้ขอบคุณน้องไม้ด้วยครับติดตามมายี่สิบเดือนผมครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณท่านผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกันอยู่นะครับร่ำรวยทองนะฮะเก่าขอบคุณมากครับรักอาตี๋น้อยรักอาตี๋นานอยู่ด้วยกันเป็นนานนะครับเล็กกระโตกเสมัดกับขอบคุณมากครับ
อยู่แล้วไงใช่ป่ะล่ะ
ตี
อย่าให้กูต้องล่าเพราะยังไม่ถึงเมื่อเอ้ยเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอบินใหม่ฮะ อย่าให้กูต้องล่าเพราะยังไม่ถึงฤดูกาลเมียมึงตั้งไข่อย่าให้กูต้องบ้าเอ้ยเอ้ย
ตีนะ
คนมันรู้กันอยู่แล้ว ดับเบิล จี ชีต
มาวินโดเนทมาสิบบาท
ไปซื้อด้วยเอาเอาจริงๆเอาจริงๆจะขายแล้ว
อ่าขอคนดูครับ
ละตอน
เด็กมีแววจัดดูก็รู้ทรงนี้
ดับเบิลจีชี
ปี สองพันเจ็ดสิบห้า เกิดแน่นอนตอนนี้ขอเวลาไปเล่นยาก่อนมีเวลาอีกเยอะ ชีวิตท้าทายแน่นอนทรงแบบต้องมาลุ้นทุกปี จะโดนลูกก้าวใครเราะฟันบ้างวะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ยังเจหญิงตบหน้าค่าตบเม็ด
ตอนลง
ฟังได้
ตอนตอนลงคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงขายคือผมอะส่วนตัวผมคิดว่าตัวอันอันเนี้ยก็เท่แล้วก็เฟี้ยวละแต่คือแฟนคลับแฟนคลับอยากได้แบบรูปผีกันด้วยผมก็
ครับผม อืม อืม
ตอนที่คลิปนี้ลงก็เดี๋ยวผมจะวางขายทั้งทั้ง
อืม
ลายนี้แล้วก็ลายผีเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นไปกดซื้อกันด้วย
ได้ครับ
ผมพูดจริงนะตอน
เราติดตามเราติดตามเรา
ได้ได้ได้
ตอนตอนที่คลิปนี้ลงคือเข็มขัดเสร็จละ
ติดตาม
ได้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 
รอดู
เราติดตามเรา
ได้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 
เดี๋ยวลงไปลงลงลงไปข้างล่างก่อนผมไปสูบบุหรี่ก่อนเพลงเพลงอ่ะอาจเสร็จแล้วเพลง เรื่องเพลงเรื่องเรื่องเล็กๆใช่ป่ะพี่โอเนาะ
ครับผม
เออ
เพลงแรปตอนไหนก็ได้
เออ
พูดกูพูดละมือออกมาก็เป็นก็เป็นรามแล้วใช่ป่ะ
เอ้ย
เออ
เออเวลาเราเวลาเรานอนตื่นมาตอนเช้ากูพูดขึ้นมาก็มันก็คล้องจองกันแล้วเนาะ
เฮีย เอ้ย
อืมไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกันมากเรื่องเรื่องเพลงเลยอ่ะ
เชี่ย อย่าให้กูต้องล่าเพราะยังไม่ถึงเวลาเมียมันตั้งไข่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงเอาใหม่
เราไปหาแบบว่า ค่าครูค่าอะไรจ่ายตังค์อะไรก็ปล่อยก็ปล่อยไปปล่อยพี่ engineer เขาตากแอร์ไป
ครับผม
นะปล่อยให้พี่กัสตากแอร์ไปนะ พวกผมก็ ชิวๆของพวกผมไง คือไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้รีบร้อนไม่ได้เร่งร้อนอะไรอยู่แล้ว
ครับ
กวางขาวกลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
เย้ดูดูลีโก้โชว์สาวเนี่ยว่ะ
โอนมาบนล้อครับคุณทัพปากกาเดียวครับเติมสุขเจริญสุขครับอายุมากกับชีวิตการรับรวยกันนะฮะ
อุ้ย สาวพัทยาขับผ่านเนี่ยเมื่อกี้ฟิว
ใช่เหรอ
ขอบคุณมากครับ
เสียดายเสียเสียดายกล้องหันไม่ทันเนาะ
เออจัวโอ้ทีเด็ดจัดอะ
เออ สาวสาวขับผ่านโคตรสวยอ่ะเขามองอ่ะเขามองเขาเขาชอบคนสูบบุหรี่ไง
ลาตินะลาตินะกันไปนานนะครับลิกาโตะใช่ไหมขอบคุณมากครับ
จัว ดูดูลีโก้โชว์สาว
เอ้า เอ้า ไม่เชื่อเอ้า เฮ้ยผมจะโกหกเมื่อไหร่
เออ
ไอ้เหี้ยก็ผู้หญิง
สาวสาวสาวก็ชอบคนดูดบุหรี่อะนะ
ก็เขาชอบคนดูดบุหรี่เอ้า
เออก็เธอชอบบอกเธอชอบตอนยังเจพ่นควัน
คุณว่าผมแต่งเนื้อเพลงไปนี่คือผมแต่งไปเล่นๆขำๆฮาๆ
เออ
ตลกตลกอ่ะ
เออ
เรื่องจริงชีวิตจริง
เออ
เธอบอกเธอชอบยังเจพ่นควัน
อืม
เออ
เออ ใครที่ไปตัดเป็น ใครบอกเธอบอกเธอชอบยังเจตั้งครรภ์ อันนี้คือ เวอร์ชันนี้คือ
<laughs>
อย่างเกียร์
ไอ้เหี้ยกูไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรกับเวอร์ชันนี้ดีกว่านั่นแหละแต่เอาเป็นว่า
โอเค
ดูเอาไว้
ครับ
ว่ามันแต่งจากเรื่องจริงนะครับเธอบอกเธอชอบยังเจพ่นควัน
ครับผม ครับ
ก็สาวเขาขับผ่านไปมาเนี่ยเขายังมองเขาต้องมองเขาเห็นยังเจนั่งสูบบุหรี่อยู่เขาก็ต้องมอง
เออ
เออเห็นยังเจพ่นควันอะเนาะ
เออ
เขาชอบ
เออ
ไม่รู้เฮียเรื่องมันไม่น่ามาพูดกันอยู่แล้วฟิวเรื่องเรื่องมันแบบ
<laughs>
common sense อ่ะเขารู้กันอยู่แล้วอ่ะ
ชัวร์ชัวร์
เออ
อืม แม่ง เด็กพัทยาไม่รู้หรือไงวะ
เออ
แล้วเป็นไงเพลงวันนี้ feel เป็นไงอัดเป็นไง
ก็เรื่อยๆแหละพี่ก็แบบว่า
นี่ <laughs>
พี่ก็แบบว่า คือเอาตรงๆนะทุกคน อันนี้แบบ จริงใจนะ จริงใจกับทุกคนเลยนะคือผมแม่ง passion กับแบบว่าเรื่องเพลงเรื่อง คือผมแรปอะแรปผมก็ไม่ผมก็แรปโหดเหมือนเดิมแหละแต่คือผมพูดตรงๆว่าผมแม่งไม่ได้แบบว่าอยากแบบว่าไอ้เหี้ยกูอยากเป็นแรปเปอร์อยากว่าอะไรขนาดนั้นแล้วเข้าใจปะไม่ได้แบบว่าท่องมาก่อนแล้วใช่ปะ
อืม
แต่คือแบบว่า ให้กูแรปกูก็แรปได้แหละกูก็แรปโหดกว่า
เฮ้ย
ฉันปล่อยให้ยาเสพติดมันนำทางฉันไป ขอร้องรีบมาทีตรงนี้ฉันไม่ไหว สวัสดีครับ
เฮ้ย
ชาวลืม สวัสดีครับ
เฮ้ย
อืม